นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับหมาหิวโซ เย็นวันหนึ่งขณะที่หมาป่ากำลังด้อมด้อมมองมองอยู่แถวหมู่บ้าน มันก็บังเอิญเผชิญเข้ากับหมาผอมแห้งแรงน้อยจนหนังแทบติดกระดูกตัวหนึ่ง ราชันหมาป่าทำจมูกฟุดฟิตใส่อาหารอันผอมแห้งของมันราวกับว่าไม่เคยหิวโหยเช่นนี้มาก่อน มันจึงเดินตรงไปหาเจ้าหมาขณะที่หมาเองก็ถอยกรูด ขอให้ข้าได้เตือนนายท่านหน่อยเถิด เจ้าหมากล่าว คำพูดของมันถูกขัดเป็นระยะขณะพยายามเลี่ยงหลบคมเขี้ยวของหมาป่า ท่านจะต้องกล้ำกลืนฝืนทนสักเพียงใด หากท่านจะกินข้าในตอนนี้ดูซี่โครงของข้าสิข้าไม่มีอะไรเลยนอกจากหนังและกระดูก แต่ขอให้ข้าได้บอกท่านเป็นการส่วนตัวสักหน่อย อีกไม่กี่วัน เจ้านายของข้าก็จะจัดงานเลี้ยงแต่งงานให้ลูกสาวคนเดียวของเขา ท่านคงพอเดาได้ว่าข้าจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นสักแค่ไหนจากเศษอาหารที่เหลือจากโต๊ะ เมื่อถึงตอนนั้นท่านค่อยกินข้าก็ยังไม่สาย ช่วยไม่ได้ที่เจ้าหมาป่าจะนึกไปว่ามันคงดีเพียงใดหนอ หากได้กินเนื้อหมาอ้วนพีแทนที่จะเป็นเจ้าตัวผอมกระหร่องที่อยู่ตรงหน้า มันจึงหยุดโจมตีและจากไปพร้อมกับคำสัญญาว่าจะกลับมา อีกไม่กี่วันถัดมาเจ้าหมาป่าก็กลับมาหาเสบียงอาหารที่ได้รับคำมั่นเอาไว้ มันพบเจ้าหมาในสนามหลังบ้านเจ้านายของมัน และเรียกให้มันออกมาเป็นอาหารของตนเสียดีๆ นายท่าน เจ้าหมาตอบพลางยิ้มกริ่ม ข้ายินดีอย่างยิ่งที่ท่านจะได้กินข้า ข้าจะออกไปทันทีที่หมาเฝ้าประตูเปิดประตูให้ ทว่าหมาเฝ้าประตูเป็นหมาตัวใหญ่ยักษ์ที่เจ้าหมาป่ารู้ดี จากประสบการณ์อันเจ็บปวดว่าไม่เคยปราณีต่อเหล่าหมาป่า ดังนั้นมันจึงตัดสินใจไม่รั้งรอและเผ่นแนบไปอย่างเร็วที่สุดเท่าที่ขาของมันจะพาไปได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ายึดมั่นในคำสัญญาที่มุ่งจะล่อลวงเราด้วยผลประโยชน์ จงพอใจในสิ่งที่เราได้รับดีกว่า พุทธภาษิต โอโนทโรโยสหเตชิคนังทานโตเตปัสสีมิตปานโภชโน อาหารเหตุนอกโรติปาปังตังเวนรังสมณมาหุโลเก คนใดมีท้องพร่องย่อมทนความหิวได้ผู้ฝึกตนมีความเพียร กินดื่มพอประมาณไม่ทำบาป เพราะอาหารท่านเรียกคนนั้นแลว่าสมณะในโลก